โอ้โห ต้องเรียกว่า โอ้โหเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับแฟนต้านะครับ แล้วก็วันนี้ได้คือได้มีท่าเต้นด้วยเพลงแฟนต้าหน่อยป่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีครับ
ท่าเต้นอันนี้ก็คือเราคิดกันเองเพื่อแฟนต้าโดยเฉพาะพารักพาหลงเลย
อันนี้มีคนคิดให้ครับมีทีมด้วยครับมีทีมด้วย
ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมบนเวทีด้วยเป็นไงบ้างคะเราเล่นกันแบบเพื่อนเปิดเลยไหม
เปิดเลยครับ
รู้แบบใครใครหกบ้างใครหกเล่าหน่อย
ผมไม่หกผมเจ็ด
แปดเก้า
คือข้างบนข้างบนเมื่อกี้เราเล่นเกมฮูลาฮูปกันแล้วก็เอาถือแฟนต้าแต่ว่าจริงๆคือห้ามหกใช่ไหมแต่ว่าจินวุ้วางยาผมคือว่าแอบเขย่า ดูยังไม่ได้เขย่าเลยอะ
ใช่
หกครึ่งขวดแล้ว
แล้ว
ไม่เท่าไหร่ไม่ได้ก็มี
ฮูลาฮูปอะแล้วล่วงแล้วล่วง
แล้วแกล้งคนอื่นด้วยนะวันนี้ไม่ได้แกล้งแค่เดินไปหาพี่ไง
ก็คือเอาเป็นว่าคือสนุกมากสนุกมากเล่นมากครับไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันฮูลาฮูปครับ
ถ้าพูดถึงแฟนต้าแล้วผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กยังไงบ้างเชื่อว่า gen เราเป็น
ผมผม
อ่า
ผมบอกแล้วผมเคยกินรสหนึ่งรสพิเศษรสรสบลูเบอร์รี่ สีสีนี่สีฟ้าอ่า น้ำเงินเข้มเพราะว่าผมชอบกินละลินฟ้าเลยแบบชอบกิน ชอบอันนั้นมาก มีใครไหม
จริงๆกินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับแบบโรงเรียนเงี้ยมีขายผมซื้อมากิน ใช่คือสายกินแบบผมเนี่ยผมบอกเลยเวลาผมกินข้าวผมขาดไม่ได้เลยแฟนต้าผมต้องกินคู่กันตลอดสมมติผมกินข้าวไปอ๋อผมดื่ม รู้ว่าผมผมกินเอาผมกินข้าวใช่ไหมผมต้องดื่มหมดกินข้าวจานหนึ่งหมดแฟนต้าขวดหนึ่ง
เฮ้ยแล้วคนกินเยอะเลยมันกินจานขวดลิตร
ผมกินประมาณสามจานก็แฟนต้าสามขวด
ไม่ผมผมเทใส่ข้าวเลย
อะไรใหม่ๆเหรอ
คุณเรียกเขาแช่เลยเหรอไม่เทใส่ข้าวเลย
อันนี้คือจริงไหม
อันนี้คือไม่จริง
อ่า
แต่ว่าก็กินอย่างนั้น
ไปเรื่อย
กินคู่กับข้าว
แฟนต้ามันสดชื่นยังไงเรากินแล้วมันจะเป็นยังไงเมื่อกี้เห็น react บนเวทีอยากรู้ว่าตอนนี้มันเป็น react เดิมไหม
แล้วมันซ่าครับเวลากินแฟนต้าแล้วมันจะซ่าไปถึงคอถึงแบบที่เลย
ซ่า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 
ครับ
ซ่ายังไงคะ
ซ่าซ่าให้ทุกคนทำด้วยได้ไหมล่ะผมบอกไม่ก็ซ่าไงซ่ายังไงซ่าคุณให้ผมทำอย่างนี้ทำไมซ่าแบบ
เชื่อแล้วว่าซ่า
ซ่าจริง
อ่ะให้คุณส่งฝากหน่อยดีกว่าแฟนต้ามีอะไรยังไงบ้าง
อ่ะ
แคมเปญแคมเปญ
เราเป็นแฟนแล้ว
ท่าเต้น
ก็คือแล้วก็ฝากก็พวกเราก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแฟนต้านะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากทั้งแฟนต้าแล้วก็ฝากกับผมบัสด้วยแล้วก็ challenge ของแฟนต้านะครับเป็น dance challenge จะไปเต้นกันใน TikTok อะไรก็ได้หรือแบบร่วมสนุกกับกิจกรรมของแฟนต้านะครับเก็บผลไม้นะครับเก็บผลไม้
แฟนต้าหน่อยป้าเลยฮะต้องขึ้นใจครับ
กิจกรรมหลังจากนี้ของแฟนต้าก็ฝากด้วย
ครับผม
สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ๆบัตรหมดแล้วหมดแล้ว
เย้
เป็นไงบ้างคะ คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกก็บัตรหมดสามวันใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ย famous นะเนี่ยพวกคุณนะ
ขอบคุณครับ ครับคือขอบคุณมากๆจริงๆครับเพราะว่าคือคือตื่นเต้นมากด้วยเอาจริงๆกับคอนเสิร์ตนี้แล้วก็แบบซ้อมมาเราแบบมีการวางแผนอะไรมาแบบนานมากแล้วพอแบบวัน ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเปิดขายบัตรใช่ไหมอ่าวันเปิดขายบัตรก็เหมือนทุกคนให้การตอบรับที่ดีมากๆก็รู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณมาก
มีกำลังใจอะในการซ้อมนะครับ
แสดงว่าซ้อมเตรียมพร้อมแล้ว
เรียกว่า
ก็เรียกว่ามีตอนนี้ซ้อมโชว์แล้วครับเหลือแค่ทวนแล้วก็ run ให้พร้อมครับ
ของก็เป็นไงคะ
โคเวอร์ใช่ไหมครับเดือดนะ
เฮ้ยเดือดเลย
เหมือนน้ำที่กำลังต้มในหม้อ
เฮ้ย
โอซา
เหมือนโทสะในจิตใจ
น้ำอะไรที่ต้มอ่ะ
น้ำแฟนต้า
คอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกคนคาดหวังแน่นอนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราบ้าง
อะไร
ตีลังกาไหม
หน่อยว่า
กา
หรือว่าโอ้โห
ตีลังกาข้ามอิมแพคเหรอ
ได้ได้เลยอ่ะถ้าเราอยากทำอ่ะ spoil ไปนิดนึงอ่ะมันใกล้วันแล้ว
ใกล้วันแล้วเนาะก็เออนี่ยังไง
คือคือไม่รู้ว่าตีลังกาไหมแต่คือคอนใหญ่มันมันชื่อคอนเสิร์ตใหญ่ผมว่าต้องใหญ่แล้วไม่รู้ว่าไม่ใหญ่ มันก็คงมีอะไรที่มันแบบ
คือเราไม่ทำอะไรง่ายๆแน่นอน
ใช่ครับ
อย่างนี้ดีกว่าขอแบบ spoil คนละคำดีกว่า
คนละคำอะไรไล่จากฝั่งขวาก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าแบบเบอร์ไหน
ขวาก่อนขวาก่อน
จากเอจากเอ
คำสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ของเรา
ใหญ่
ใหญ่ พูดดังๆนะ
มาก
ครับ
อันนี้สองอันนี้คือสองเลย
อันนี้คนละคำอะไรนะ
ใหญ่มากครับ
spoil แบบเป็นภาพเลยลูก
ครับไม่ต่อ
ร้องใหญ่มาก
เต้น
ดิ้น
ดิ้นนะดิ้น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 อ่ะ
ไฟ
อ่า
ฟ้า
เหาะเหิน
เออเออเออ
ลอย
เปียก
เปียก
ส้ม
เหงื่อ
เปียก
เปียกส้มส้มลูก เพราะ
เพราะคนสุดท้าย
ยิ้มครับ
อย่าอย่าให้อย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขาลูก
ลอย ลอย
ลอย
ไม่ถึงอะไรตอนนี้
ตอนนี้
อ่ะความพร้อมตอนนี้หนุ่มๆเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ความพร้อมตอนนี้เหรอฮะ ประมาณ
แปด
แปดสิบ
แปดสิบเอ็ดจุดห้าสอง ก็ได้
ให้แปดสิบก็ได้ครับยี่สิบรอเบียนมาเติมเต็มให้ครับ
อ่า spoil guest ได้ยัง spoil guest
guest เหรอครับ
guest
guest เหรอครับ
เออ
guest ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มีครับ
แต่มีคนมีพิรุธนะ คน spoil เก่งๆอะไรบ้าง
ไม่ได้อะไรเลย
guest guest
guest ก็ก็จะมีประมาณแบบสิบสองคน
สองคน
มี guest คนหนึ่งมี guest คนหนึ่งมี guest คนหนึ่งครับมี guest คนหนึ่งชอบถ่ายรูป
ตรงตรงตรง
มาตอนจบมาตอนจบมาตอนจบขึ้นไปตอนจบครับคนนี้
ตอนนี้มาแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอน
อะไรนะ
อะไรนะครับ
เขาไม่ชัดเท่าไหร่
ก็ถ้าถ้า guest คนที่มาถ่ายรูปตอนจบก็มีครับมี
คนนั้นมีแน่นอนครับ
คอนสามวันความรู้สึกเหมือนกันไหมคะ
อะไรนะครับพี่
คอนสามวันความรู้สึกมันจะเหมือนกันไหม
ผมว่าสามวันเนี่ยไม่เหมือน
ไม่เหมือนแน่นอน
มันน่าจะแตกต่างกันตามแบบ audience กับบรรยากาศครับบรรยากาศในแต่ละวันก็อาจจะไม่เหมือนกัน BUS วันนี้อาจจะมาแบบเป็นแบบ BUS แบบนี้ BUS แบบนี้หลายหลายคนอาจจะทำให้แบบบรรยากาศโชว์มันเปลี่ยนไปอ่ะมันเหมือนแบบแล้วแต่ energy ที่เราแลกเปลี่ยนครับ
จริงนะจริงแล้วก็ทรงทรงผมเลยฮะ
เราเอาไม่เหมือนเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะวันไหนเก่งไงคุณทรงเดิมสามวันเลยไม่ได้
ไอ้ว่าตรงไหนดีครับเบอร์
ตรงนี้แหละ
มีให้แต่งตัวไหมคะมีไหมคะ
ดีมา
เออแต่งตัวยังไงไปคอน BUS ต้องแต่งตัวยังไง
ที่ที่ผมเห็นเขาเขาคุยกันใน TikTok อยู่ว่าเขาจะแต่ง
อ๋อ
เขาจะแต่งกันตามโปสเตอร์เรายังไงปกติเขาจะแต่งตามโปสเตอร์ยังไง
ดูเหรอดูเหรอ
แป๊บนึงผมได้ยินเสียงคุณทิพย์มา
เสียงเลยเสียงเราอ้างมา
บอกว่ามีแต่ว่ายังไม่ออกยังไม่โอกาส official
รอประกาศครับ
ตามใช่ไหมคะ
มีครับมีมี
เห็นที่ผ่านมาครบรอบเรามีแบบว่าเราของแฟชั่นนี้อยู่
ครับ
ครั้งนี้เราจะมีเพลงพิเศษอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
มีเพลงพิเศษ แต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นเพลงอะไร แต่ว่ามีเพลงพิเศษแน่นอนครับ
เยอะด้วย
เยอะมาก
เยอะด้วยเยอะมากครับผม
จากศิลปินไทยต่างชาติ
อ้าวมีหมดเลยครับ มีหมดจริง
ทั่วโลก
อินโดนีเซียนี่คือได้หมดเลย
มาหมดเลยครับ
ได้ลองได้
อีกหนึ่งเรื่องอีกความน่ารักของเรากับแฟนคลับของเราเรียกได้ว่าเราเป็นขวัญใจน้องๆฟันน้ำนมเป็นไงบ้างลูกได้เห็นบ้างไหมใน TikTok ได้เห็น
เห็นแล้วน่ารักมากชอบมากครับ
ล่าสุดผมเห็นนี้ในในเอ่อซิทคอมสุภาพบุรุษอ๋อคือผมว่าดูดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันเรื่องนี้
ดูเหมือนกัน
แล้วผมก็เห็นน้องเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่คุณครูที่โรงเรียนผมนี่มาถามว่าเนี่ยเขาเป็นอาจารย์เนี่ยแล้วแบบเด็กๆก็แบบไปร้องพัสวีมาคิดอะไรเขาฟังแล้วเขาบอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องฝึกพูดแล้วเหรอก็ดีใจครับ
เขาบอกว่าส่งข้อสอบอะไรเงี้ยเห็นอยู่
รู้สึกยังไงที่เขาแบบว่าชอบเอาแบบว่าแฟนๆเราอะไปทดสอบว่าเป็นเสียงไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามีแบบชื่อเรามีชื่ออะไรเยอะเลย
อ๋อ
ชอบชอบดูนะผมชอบ
ก็เป็นสีสันนะผมรู้ว่าก็เป็นแบบอะไรที่บันเทิงดีใช่ครับก็สนุกดีก็
ชุติชุติพงษ์เนี้ยผมไม่ไม่ชุติมาเนี่ยเยอะ
ที่มาเนี่ยเยอะเลยฮะ
พจยาเลยนะยาวิชัย
ยาวิชัย
พัสดุเนี่ยผมพาเลยแล้ว
แล้วก็มีภูทับเบิก
คุณต้อง
เห็นเขาเล่นเล่นกันใน TikTok ช่วงนี้แบบว่าไปพูดพูดใส่แล้วให้แบบมีแต่ละ gen พูดก็จะพูดคำมาไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างจังนี่
จังไหนจังไหน
นอกภาพพัง
ไม่เคยได้ยินมาก่อน ที่เขาเล่นกันเลยแบบไม่ค่อยได้ยินเลยแบบคนละเจนมาก
เอ อ หมายถึงว่าคำที่ต่อท้ายนี่ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับ
เออที่เขาไปเปลี่ยนชื่อเราไป
ก็แปลกเยอะนะ แปลกเยอะมากครับพี่อยากได้เบอร์ไหนครับ
เอาที่แรงๆที่แบบว่าโอ้โหมีคำนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
เออใครนะ ลืมอ่ะ ยาพี่ชัยก็ก็นิดนึง
ชยาพิชัย
อ๋อเดชา
เดชาอะไร
เดชาพร
อ๋อมีอันนึงคือชามหา
ไม่รู้
เดชา
คิมจินคิมจินนี่คือได้ได้หลายได้หลายอันเลย
แบบไหนอ่ะ
คิมจินฮยองคิมจินวูคิมจินฮอกคิมจินอะไรได้หมดเลย
อ๋อจินดา
แต่เขาว่าพวกคุณเป็นเป็นวงที่มีแฟนคลับอายุน้อย
โอ้
ตามตามวงตามงานเห็นน้องๆแบบวัยอนุบาลวิ่งมาทักทายบ้างไหมคะ
เอ็นดูเอ็นดูจริงก็เอ็นดูดีครับแล้วก็น่ารักมากจริงอ่าคือด้วยความที่เราเป็นพี่ด้วยก็อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องด้วยก็ขอบคุณมากที่มาในงานแล้วก็ทำตามระเบียบด้วยก็ฝากอ่าพวกเราผมบัสด้วยแล้วก็ในอนาคตก็จะมีผลงานก็ฝากน้องๆติดตาม
ครับ
อ่ะที่ถามน้องภูทักทายนิดนึงนะเหมือนช่วงที่ผ่านมามันจะมีแบบแข่งแข่งฮอกกี้กันเยอะเนาะแล้วก็มีทีมด้วยนะเราแบบคิดถึงสนามบ้างไหม
เออก็ ก็ล่าสุดก็มีแวะกับเจอน้องนะครับเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศก็ ว่างเมื่อไหร่ก็ไปตลอด
อ่ะ น้องฮาร์ทเป็นไงบ้างที่แบบว่าเราแบบไปแบบ
ครับ
เออมันที่มาที่ไปยังไงคะคนแบบ
อ๋อ นี่ผมว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับคือคือมันมันเริ่มจากที่ปกติฮาเล่นเกมกับพี่ๆในแบบทีมเซนก็เป็นทีมทีมแข่งแข่งวาโลอยู่แล้วอยู่แล้วเขาก็เลยแบบ ถามฮาเล่นๆว่าแบบเอออยากปีนี้มาสเตอร์จัดที่กรุงเทพนะแบบอยากมาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาลองแบบคุยกับ Riot ดูอะไรอย่างงี้ใช่แล้ว Riot เขาก็แบบติดต่อกลับมาว่าแบบเอออยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบได้ได้ไปไปเป็นเหมือนเขาเรียกว่า show match ใช่ครับก็แบบแข่งแข่งเล่นๆเอาสีสันอะไรอย่างงี้ครับก่อนที่ก็แบบจะเกิดแข่งกันจริง
แต่เราซ้อมต้องซ้อมอะไร
ๆเออก็ไม่ไม่มีไม่ไม่ได้มีซ้อมอะไรขนาดนั้น
แต่ผมเห็นเขาซ้อมทุกคืนเลยนะครับ
ไม่เป็นว่าซ้อมซ้อมทีมกับพี่ๆคือปกติเล่นกันอยู่แล้วเล่นกันแบบชิวๆอยู่แล้วครับมันไม่ได้มีซ้อมจริงจังอะไร
ฝากบอกให้ซ้อมนะ
ก็คือไม่ได้มีกดดันอะไรด้วยสำหรับ
ใช่ครับก็เออไม่ไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ครับ
มีเอาเพื่อนๆในวงไปซ้อมบ้างด้วยไหมคะตั้งตี้กันเลยไหม
มันก็ผมใครได้บ้างอะ
เห็นเขาซ้อมเห็นเขาซ้อมอยู่ครับช่วงนี้ช่วงนี้ซ้อมแบบว่าเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ซ้อมก่อนนอนเนี่ยเขานอนไม่หลับ
เฮ้ย
เขาบอก
จริงเหรอ
คุณคุณนอน
ตอนนั้นผมบอกว่าพี่ซื้อหรือเปล่า
ไม่ใช่ เล่นด้วย
อ่า
อีกสองสองท่านที่เพิ่งจบมหก
โอ้ย
มา
ทุกคนนะทุกคน
เฮ้ย
หลังไหนเอ้ยไม่ใช่จากนี้
จากไหน
อ๋อนี่เราจังใช่ไหม
ทีมงานเป็นไงบ้างลูก
ผมต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ย official จบไปแล้วแต่อีกเพิ่งไปโรงเรียนนะฮะเพราะว่าอะไรครับยังต้องไปส่งงาน
อะไร
อ๋อ
เหลืออีกนิดนึง
แต่ว่าก็ก็ก็จะก็ดีครับ
หลายคนถามว่าคุณ
ได้เลยครับ ได้ที่เรียนหรือยังก็ อยู่ใน process ที่กำลังจะได้แล้วครับ ครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์งานที่ ที่หาหางหมูอยู่ก่อน
สามสามลูก
ครับ ผมก็เหมือนกันครับอยู่ใน process การเคลียร์งานอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็มีแวบไปโรงเรียนบ้าง ส่วนเรื่องมหาลัยนี่ก็อยู่ใน process เหมือนกับพีเป้เลยครับ อาจจะแบบใกล้ๆกัน
เฮ้ย
อันนี้คือจับมือกันไปที่เดียวกัน
ก็ process คล้ายๆกันนะพี่
process เดียวกัน
จับมือกันแยกที่สถานีรถไฟแล้วก็ไปต่างคนต่างไป เอาไม่ก็ไปด้วยกันไง คนหนึ่งลงที่หนึ่งคนหนึ่งลงที่หนึ่ง
ครับวงวงบัสไม่มีเด็กมัธยมแล้วนะครับ
ยังไงยังไงความรักหลังจากนี้ของบัสเราจะ
เราก็โตขึ้นก็เป็นเหมือนเดิมเลยครับผมว่า
เหมือนเดิมไม่มีอะไร
เรื่องของเราคือเป็นยังไง
ก็เด็กเหมือนเดิมใช่ครับเราเพิ่งยี่สิบขวบเอง
สิบแปดขวบ
ยี่สิบขวบ
ยี่สิบสอง
ที่ผ่านมาในงานความรักมา เป็นรุ่นพี่ก็แบบเรียกว่าอะไรได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
มีฝั่งจุฬาก็มี มีฮาร์ดน้องเอแล้วก็ฝั่งครับผมฝั่งธรรมศาสตร์ใช่ ไปไปร่วม
ค่ะคุณทัศน์น่าจะธรรมศาสตร์
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะรูปคุณเยอะมากเลยวันนั้น
ก็
ไวรัลเลย
ก็ วันนั้นก็เป็นทำผมมาใหม่ด้วย
อ่า
เพราะว่าคนก็เห็นแบบให้ทำอะไรของก็เลย เออดีใจ
ติดใจเลยไหมคะอยากจะทำ ไปตลอดเลยไหม
ก็อยาก ก็ถ้าได้ก็ดีแต่ว่าก็รอดูว่า
เอหน่อยค่ะ เอลูกเข้ามา เป็นไงบ้างคะไปร่วมงาน เราเราไปทำอะไรนะ พูดดังๆเออพูดดังๆ เข้าเข้ามาได้เลย บอล บอลบอลมาเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ไปถือบอลกับพี่มาร์คพี่ฮาร์ด ก็ ก็แบบได้ไปถือบอลก็เหมือนประสบการณ์กัน
ไม่ร้อนใช่ไหมวันนี้ไม่ร้อน
ก็โอเคไม่ร้อนมาก
เฮ้ยแต่วันนั้นเอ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 บอกนะอยู่ว่าเฮ้ยอากาศดีนะวันนี้
ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่า ก็แบบพอทนได้ครับ
มาค่ะ
ครับผม ก็ เป็นการกระชับมิตรของสองมหาลัยนะครับว่าจริงๆวันนั้นก็ไปกับไปกับคนเหมือนนะ
ชื่อดีครับ
ครับก็สนุกดีครับก็ จริงๆรู้สึกว่างานแรกๆเลยที่เรารับเป็นหมอใช่ไหมแล้วก็ ก็ตื่นเต้นดีแล้วก็เจอคนเยอะมากแล้วก็คนน่ารัก
ฝากหน่อยค่ะฝาก งานของบ้านหน่อยค่ะ
ก็ เอ่ออย่างที่บอกไปเวทีเมื่อกี้นะครับว่าเราก็เดือนหน้ามีคอนเสิร์ตแต่ ก็ตอนนี้ทุกคนกำลังโฟกัสกับการซ้อมคอนเสิร์ต มากๆเลย แล้วก็หลังจากจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปทำงานมาเป็นระยะเวลานานเราก็จะได้มีเวลาพักกันอย่างที่ทุกคนได้รู้เนาะพอพักเสร็จก็เดี๋ยวกลับมาลุยงานกันต่อ รอดูประกาศจากแฟนไทย
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ